สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านวันนี้ เป็นวันศุกร์ เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีก็จะเป็น ชั่วโมงจิตอาสาคุณครูและนักเรียนก็จะพากันพัฒนาโรงเรียนในจุดที่ควรได้รับการพัฒนา นะครับวันนี้คุณครูอ้อมใจไรผักแว่นได้พานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ปลูก ไม้ดอกไม้ประดับวันนี้เราจะลงต้นคุณนายตื่นสายซึ่งได้รับความอนุเคราะห์จากคุณยายกำไรขับผักแว่นซึ่งเป็นผู้ปกครองของเด็กหญิงครีมนะครับก็เราจะเอาลงดินไว้ก่อนแล้วปลูก ปลูกให้ติดไว้ก่อนจากนั้นเราก็จะช่วยกันขยายพันธุ์ ต้นคุณนายตื่นสายให้ครอบคลุมปกคลุมไปทั่วบริเวณโรงเรียนนะครับต้นคุณนายตื่นสายหลายที่หลายถิ่นก็เรียกว่าเป็นดอกบ้าแดด หมายถึงเป็นต้นไม้ที่ชอบแดดถ้ามีแดดที่ใด ต้นไม้ชนิดนี้ก็จะ ผลิดอก ออกดอกได้สวยงามนะครับก็ ขอขอบคุณนะครับคุณยายกำไรครับผักแว่นก็ขอให้ทำมาค้าขายมีกำไรนะครับขอให้ โชคดีตลอดไปถูกรางวัลใหญ่ในงวดนี้นะครับโรงเรียนของพวกเราก็ขอแรงสนับสนุนจากผู้ปกครองทุกท่านนะครับท่านใดต้องการที่จะช่วยสนับสนุนการจัดกิจกรรมของโรงเรียนก็สามารถเชิญได้นะครับขอขอบพระคุณครับ
เป็นต้นคุณนายตื่นสายใช่ไหมไม่ใช่ดิ อันนี้คุณนายตื่นสายไหม
คุณนายตื่นเช้าครับ
คุณนายตื่นสายเขาเรียกดอกบ้าแดดโดยได้รับความอนุเคราะห์จาก ครอบครัวของเด็กหญิงครีมจากคุณแม่ใช่ไหม
คุณยาย
คุณยายมอบให้มานะครับขอบพระคุณมากคุณยายอะไรเอ่ยบอกชื่อสิครับ
กำไรขับผักแว่น
คุณอะไรนะ คุณยายกำไรนะครับขอให้ค้าขายมีกำไรร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป ไรผักแว่นด้วยแว่นนะครับมอบมอบให้มาให้พวกเราเดี๋ยวตอนนี้ปลูกปลูกไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะไปขยายพันธุ์แพร่พันธุ์ทีหลังตอนนี้ปลูกให้ให้ต้น ให้ต้นคุณนายตื่นสายลงดินไว้ก่อนเพราะถ้าไม่ลงดินเดี๋ยวมันจะเหี่ยวให้ลงดินไว้ก่อนจากนั้นพวกเราก็จะ หาที่ขยายพันธุ์ให้เต็มไปเลยนะครับตรงนี้โรงเรียนของเราจะก็จะมีแต่ต้นคุณนายตื่นสายแล้วเราก็จะตื่นสายกันทั้งโรงเรียน
ไม่ตื่นเช้า
อ่าคุณภูเขาเรียกต้นอะไรนะ
คุณนายตื่นเช้า
ตื่นเช้าคุณนายตื่นเช้าแสดงว่าต้องขยันนะ นี่เป็นชั่วโมงพัฒนาเป็นชั่วโมงพัฒนา
แล้วดูคุณตี
นะครับคุณนู้นของน้องมุกกี้เขาเซรามูล
ดูคุณตี มึงมึงเรียนไหนนี่ตา
น้อง น้องหมูป่า โอ้ลืมไปชื่อเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นหมีควายโอ้ไม่ใช่ น้องอุ้มน่ารักเออต้องเรียกน้องอุ้มน่ารักไปเรียกเขาหมีแพนด้าไม่ได้
ครูไงคุณนะ
ใครเป็นหมีแพนด้า
ครู
วายครูอ้อมเหรอครูอ้อม
ครูผอ
หมีแพนด้าเขาว่าน่ารักนะ พี่แน็กชาลีนะครับเป็นหนุ่มหล่อของชั้นป สี่ หน้าตาเหมือนอึ่งหน้าฝน <laughs> แต่เขาเป็นคนขยันมากตอนนี้คุณครูให้ตัก ปุ๋ยนะครับเป็นไม้ใบไม้ทับถมเพื่อทำเป็นรองก้นหลุม พี่แน็กทำได้ดีมากเดี๋ยวต้องให้รางวัลเป็น เป็นอาหารแมวหนึ่งห่อพี่แน็กชอบกินอาหารแมวเป็นอาหารเป็นอาหารว่างแทนขนมนะครับเออเพื่อมี โปรตีนวิตามินเกลือแร่กินแล้วจะทำให้ขนปุกปุย น้องแน็กคนนี้ดูทำท่าอึ่งหน้าฝนให้ดูหน่อยสิ อ่าอ่าหัวแก้วหัวแหวนของคุณพ่อหมอนนะครับ
ไม่วาย
แม่วายด้วย อ่าทั้งสองคือ คนที่ขยันที่สุดของชั้นป สี่ แล้วตอนนี้ทุ่มเทมีจิตอาสานะครับกำลังขุดอ้าวตะวันขุดระวังโดนมือกันลูก ตะวันขุดแน็กเป็นคนตักแล้วทุกคนทั้งสองก็จะหามไปใส่ที่ล้อยางเป็นปุ๋ยเพื่อปลูกต้นไม้นะครับ
ปุ๋ยยูเรียตาตากระต่ายบิน
ตากระต่ายบินนะปุ๋ยยูเรียตากระต่ายบินอันนี้ ปุ๋ยหัวโต เด็กชายหัวโตกับเด็กชายอึ่งอ่างกำลังทำงานกันอย่างขมักเขม้นนะแล้วทั้งสองทำงานอย่างมีความสุขน้องแน็กเดี๋ยวจะต้องให้อาหารแมวอาหารแมวไปกินเป็นอาหารว่างเพื่อจะให้ขนปุกปุยเออหัวโตกินอะไรหัวโตเลิกเตะเลิกเตะกระสอบยัง เลิกเตะกระสอบแล้วแต่นี้หันมาแต่งหน้าทาปากแทน เขากำลังจะเปลี่ยนชีวิต ใช่ไหมเออแต่ก่อนเตะกระสอบทุกวันตอนนี้มาแต่งหน้าแล้วเออพ่อหมอนไม่ว่าเลย
เขาตายแล้วลูกเอ้ย